รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ศูนย์การแพทย์ธนบุรี ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว
ก๊อกก๊อกก๊อก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะ เจอหน้าอ้อมแบบนี้แน่นอนว่ามีเรื่องราวแห่งความสุขมากมายมารอคุณผู้ชมอยู่แล้ว มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องของกฎหมายน่ารู้กันในดูช่องส่องกฎหมายไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงดูช่องส่องกฎหมาย สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
คดีบางเรื่องเนี่ยไอ้พวกผู้ต้องหาเนี่ย มันคุ้นเคยกับพนักงานสอบสวนคุ้นเคยกับอัยการต่างๆแล้วบางทีเนี่ยพนักงานสอบสวนอัยการปล่อยปละละเลยจนคดีบางเรื่องขาดอายุความบางเรื่องก็สั่งไม่ฟ้องบางเรื่องต่างๆ เขาก็เลยสงสัยถามมาครับว่าทำแบบนี้เนี่ย มันจะมีทางออกไหมครับ บางเรื่องที่เราในฐานะที่เป็นประชาชน แล้วเป็นผู้เสียหาย ไปแจ้งความไปแจ้งความกับตำรวจเสร็จปรากฏว่าตำรวจก็ทำเรื่องไปเสร็จพอทำเรื่องสรุปปุ๊บมันมีหลายข้อหา ตำรวจก็สั่งฟ้องเสร็จพอถึงอัยการอัยการก็สั่งฟ้องแต่ไปฟ้อง ข้อหาเบาๆไอ้ข้อหาหลักๆไม่ฟ้องถามว่าอย่างนี้ผิดไหมก็ต้องดูก่อนนะครับว่าการใช้ดุลพินิจนั่นน่ะมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ถ้าการใช้ดุลพินิจในทางกฎหมายในการเห็นว่าควรจะสั่งฟ้องแบบนี้สั่งฟ้องแบบนี้ก็ไม่ผิดแต่ถ้าถึงขั้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบก็เห็นชัดๆอยู่แล้วว่าไอ้อย่างนี้เขากระทำความผิดแบบนี้มันต้องฟ้องข้อหาอย่างนี้แล้วพี่ไม่ฟ้องแล้วพี่ไปฟ้องแบบนี้เบาๆเอาเก็บโทษปรับสถานเดียวเลยแบบนี้มันก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะครับแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้เสียหาย เราไปแจ้งความร้องทุกข์เอายกเรื่องเลยก็ตำรวจสั่งไม่ฟ้องเลย ถ้าตำรวจสั่งไม่ฟ้องส่งให้อัยการอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง คดีมันก็ไม่มีโอกาสขึ้นสู่ศาล แต่ในทางกฎหมายนี่เขาบอกว่าใครอะที่เป็นผู้เสียหายคุณสามารถเป็นโจทก์ฟ้องเองได้แล้วก็เอาพยานหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมมาทั้งหมดส่งศาลแล้วทำการไต่สวนมูลฟ้อง ถ้าศาลเห็นว่าคดีมีมูลศาลประทับรับฟ้องไว้พิจารณา เอาศาลก็จะเรียกจำเลยมาแก้คดี ถ้าว่าความต่อไปจำเลยผิดศาลก็สั่งลงโทษจำคุกอันนี้คือ อัยการสั่งไม่ฟ้อง ตำรวจอัยการรู้กัน อัยการสั่งฟ้องแต่ฟ้องข้อหาเบา เราเป็นผู้เสียหายทำไงครับ เฮ้ย ไปร้องอัยการบอกคุณฟ้องข้อหาหนักหน่อยสิอย่างนั้นอย่างนี้อัยการบอกเออผมใช้ดุลพินิจแล้วมันไม่เข้า มันไม่เข้าองค์ประกอบข้อหาหนักมันเป็นข้อหาเบา เราก็ปรึกษาทนายแล้วเฮ้ย ข้อกฎหมายมันเป็นแบบนี้มันต้องเป็นนี่ต้องต้องฟ้องข้อหานี่มันที่หนัก เราก็สามารถเป็นโจทก์ครับท่านผู้ชมเป็นโจทก์ฟ้องเองเลยครับฟ้องในข้อหาหนักข้อหาเบาฟ้องทุกข้อหาเลย แล้วก็ยื่นเข้าไปในศาลไต่สวนมูลฟ้องพอไต่สวนมูลฟ้องเสร็จคดีมีมูล เรียกจำเลยมาสู้คดีเราก็เอาคดีเราเนี่ยไปรวมกับคดีอัยการเอาสำนวนมารวมกันพอเราสำนวนรวมกันมันจะได้มีข้อหาหนักข้อหาเบารวมกันอยู่ในนั้น นั้นท่านผู้ชมครับเรื่องของกฎหมายเนี่ยถ้ามีการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ถูกต้องหรือโดยไม่ชอบมันมีทางออก มันมีทางออกบอกได้เลยว่า มันไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากันละครับเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลศาลก็ต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณาต่อไปว่าการกระทำของจำเลยผิดหรือไม่ผิด
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะในเรื่องของกฎหมายวันนี้อัดแน่นไปด้วยคุณภาพเลยใช่ไหมล่ะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเรามาต่อกันเลยดีกว่าในเรื่องของสุขภาพวันนี้พี่ปุ้ยจะมีท่าโยคะอะไรมาฝากบ้างพลาดไม่ได้ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงโยคะนมัสเต สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงโยคะนามาสเตนะคะ และวันนี้นะคะเรายังอยู่ในช่วงของอโคโยคะกันนะคะ ซึ่งท่าอโคโยคะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นท่าที่ advance ขึ้นมาจากท่าพื้นฐานจากท่าโยคะค่ะ
จุดเด่นของท่าอะโครโยคะก็คือความสวยงามของท่วงท่าที่แสดงให้เห็นถึงกระบวนการฝึกฝนร่วมกันมาอย่างยาวนานของผู้เล่นทั้งสองคนจนสามารถสอดประสานกันได้อย่างลงตัวดูกลมกลืนลื่นไหล รวมทั้งยังแสดงออกถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาการทรงตัวที่มีความสมดุลและการจัดระเบียบร่างกายให้เกิดความสวยงามในแต่ละท่วงท่า การวอร์มอัพร่างกายให้พร้อมสำหรับการเล่นอะโครโยคะของเราในวันนี้ควรเริ่มต้นด้วยท่างูหรือท่าภุชงอาสนะโดยการนอนคว่ำหน้าราบลงกับพื้นจากนั้นค่อยๆใช้แขนดันส่วนบนของลำตัวขึ้นโดยให้ท่อนขาทั้งสองข้างยังคงแนบติดอยู่กับพื้นการอบอุ่นร่างกายด้วยท่านี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อแขนแข็งแรงในขณะที่ส่วนลำตัวโดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณผนังหน้าท้องและกระดูกสันหลังได้รับการบริหารไปพร้อมๆกัน อะโครโยคะในท่า One Leg Blow Balance เริ่มต้นด้วยการนอนหงายชันเข่าของผู้เล่นตำแหน่งเบสในขณะที่ผู้เล่น flyer เดินคล่อมส่วนขาของผู้เล่นเบสมาจากทางด้านปลายเท้าจากนั้นผู้เล่นเบสจับมือพร้อมกับยกขาทั้งสองข้างของผู้เล่น flyer ขึ้นโดยใช้ฝ่าเท้ายันตรงบริเวณหน้าขาก่อนจะดันลำตัวยกลอยขึ้นกลางอากาศ ต่อจากนั้นผู้เล่น flyer ปล่อยมือขวาเพื่อมาจับขาขวายกตวัดสูงขึ้นไปทางด้านหลังทำค้างไว้ห้าวินาทีก่อนกลับสู่ท่าเริ่มต้น
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะท่าอะโคโยคะท่าอะโคโยคะนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมเล่นได้คล่องแล้วนะคะจะช่วยให้เราเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะแล้วกลับมาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะโยคะนามาสเตสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน สปาสเปรย์แค่เพียงพ่นก็ผ่อนคลายหายปวดเมื่อย ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงสุขแกะกล่องนะคะ และวันนี้ค่ะอ้อมมีเรื่องราวความสุขมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ความสุขที่บอกนี้ก็คือการไม่มีโรคนี่แหละค่ะ เป็นความสุขที่สุด เพราะว่าใครที่มีโรคหรือว่ามีอาการเจ็บปวดอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าต้องไม่มีความสุข แล้ววันนี้นะคะมีคำถามมากมายมาจากคุณผู้ชมทางบ้านหลังจากที่เราได้ทำการออกอากาศไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาการปวดเนี่ยแหละค่ะที่หลายคนประสบปัญหาแล้วก็เป็นทุกข์กับอาการนี้มากๆนะคะ นั่นก็คืออาการปวดไมเกรนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการบรรเทาอาการปวดไมเกรน กับแขกรับเชิญพิเศษของอ้อมในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณคมพนมเจริญแพ่งจินดา ท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปบริษัทสยามเฮิร์บค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณต้นขา
ครับ
เรื่องอาการปวดไมเกรนเนี่ยหลังจากออกอากาศไปแล้วโอ้โหกระแสแรงมาก
ครับ
มีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สอบถามกันเข้ามาในแฟนแฟนเพจในโทรศัพท์เข้ามาอีมงอีเมลกันเข้ามามากมาย
ครับ
อยากจะสอบถามเพิ่มเติมจริงๆ เกี่ยวกับอาการปวดไมเกรน
ครับ ครับ
ดังนั้นค่ะวันนี้อยากจะมาคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการปวดไมเกรนค่ะ
ครับ ได้ได้ครับ
คำถามแรกก็เลยก็คือเรามาขออ่าเขาเรียกว่าทบทวนอีกสักนิดว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ
ครับ ครับ เรื่องอาการปวดไมเกรนเนี่ย หลายๆคนบอกว่า โอ้ ปวดหัว ปวดหัวข้างเดียว
อืม
เวลาจะทำไงทำไงเรื่องหัวข้างเดียว แต่จริงๆ เรื่องอาการไมเกรนเนี่ยล้วนมีต้นเหตุมาจากพฤติกรรมของเรา
อ
ที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้
ืม
เช่น ทำอะไรซ้ำซาก ทำอะไรที่แบบนิ่งๆนิ่งๆนี่ไม่ใช่นั่งสมาธินะ
ค่ะ
นิ่งๆคืออยู่กับหน้าจออ่ย่างเดียว
ที อืมพวกแบบพนักงานออฟฟิศ
อ่าหรือเล่นอย่างเงี้ย ถูกต้องครับ
แล้วก็สมาร์ทโฟน
ครับจะอยู่ในท่าเดียวนานๆมันก็เกิดจากอาการเกร็ง
ค่ะ
ของกล้ามเนื้อ
อย่างนี้
เส้นเอ็นอีก
อย่างนี้คงจะเป็นกับทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้เขาเป็นสังคมก้มหน้าค่ะเขาก็จะก้มกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จะอยู่อย่างนี้เป็นชั่วโมง
ครับอันนี้แหละครับ ครับ
เกี่ยวใช่ไหมคะ
เกี่ยวครับ นะครับมันก็จะตึงที่คอ
อืม ค่ะ
บ่าไหล่
อ
นะครับก้านคือสองข้างนะครับอันนี้ก็คือเมื่อเกร็งมากๆเนี่ยมันปวดที่บริเวณนี้มากๆมันก็จะลามไปถึง
ม
บนศีรษะ ก็คือเขาเรียกว่าไมเกรนละ
อ๋อ คือต้องบอกว่าอาการไมเกรนที่มันเกิดขึ้นจากการปวดศีรษะข้างเดียวไม่ได้เกิดขึ้นมาจากบริเวณนี้
ครับ ไม่ใช่
ไอ้ตรงนี้เป็นปลายเหตุแล้วใช่ไหมคะจริงๆต้นเหตุคือตรงนี้
ถูกต้องครับ
แล้วลามขึ้นมาบนนี้
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วอาการที่จะทำให้มันบรรเทาล่ะคะ
ครับอาการบรรเทาเนี่ยก็คืออย่างที่เราบอกว่า ครั้งที่แล้วเราก็บอกนำสปาสเปรย์เนี่ย
ค่ะ
นะครับมาพ่นพ่นบริเวณที่ก้านคอคอบ่าไหล่
ค่ะ
ทั้งสองข้างนะครับแต่ว่าผมก็ได้ได้รู้สึกมาว่าหลายๆท่านที่โทรมาที่ call center เนี่ย
ค่ะ
ก็ถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราพ่นที่บริเวณที่ศีรษะได้ไหมเพราะทุกคนเนี่ย คนเราเจ็บตรงไหนก็อยากจะพ่นตรงนั้น
ใช่ คือเนี่ยแหละค่ะวันนี้คำถามที่ ที่อยากจะมาถามตรงๆเลยก็คือก็ปวดไมเกรนอะกูปวดฝั่งนี้ปวดฝั่งนี้
ครับ
แล้วทำไมต้องฉีดตรงนี้อยากฉีดตรงนี้เลยได้ไหม
ได้ครับผมอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
อ๋อแล้วเขาฉีดยังไงคะฉีดเข้ามาฉีดฟึดเลยเหรออ๋อไม่ใช่
อ่า พ่นที่มือ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าคุณผู้หญิงอย่าลืมนะครับคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีผมหนา
แต่งหน้าอ๋อแต่งหน้าผมหนา
อ่าใช่แล้วบางท่านบางท่านต้องระวังเรื่องเดี๋ยวมันจะกระเซ็นเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ย กลัวอยู่ค่ะ
เราก็จะพ่นวิธีแบบนี้นะครับแล้วก็คลึงบริเวณที่มีอาการปวดนะครับ
อ๋อ คือจริงๆแล้วเนี่ยอาการปวดไมเกรนนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณต้นบอกก็คือ ควรจะฉีดบริเวณท้ายทอยบริเวณก้านคอแถวๆนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติใครคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะนวดตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
ก็ได้มันง่ายๆอย่างนี้นี่เอง
ครับ ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นอ้อมขอลองลองทำดูนะคะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะบอกว่าให้ฉีดไปที่มือนี่นะคะนี่ แล้วก็มาถูนวดบริเวณที่ปวด
ครับผม
นี่นวดไป
ครับ
นี่ค่ะผู้หญิงทำอย่างนี้ได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องบอกว่าไปฉีดอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะพลาดได้
ครับ
อืมตอนนี้รู้สึก รู้สึก มันมีความเย็น
ครับ
มันจะทำให้เราผ่อนคลายขึ้นและสิ่งหนึ่งที่แบบโดดเด่นขึ้นมามากๆก็คือกลิ่นค่ะ
ครับ
คือกลิ่นแบบ หอมมากแล้วก็
ครับผม
กลิ่นเหมือนเราแบบอยู่ในสปาหรูๆสักที่หนึ่ง
ครับ
มันมันมันมีส่วนผสมอะไรบ้างคะขอให้ทวนอีกทีหนึ่ง
ครับส่วนส่วนผสมเนี่ยก็คือเถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อน
ค่ะ
นะครับใบบัวบก
อ
ลาเวนเดอร์เถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อนเนี่ยจะไปช่วยคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นเอ็น
ื ม ค่ะ
ครับใบบัวบกมันช่วยในเรื่องของการ เรียกว่าช้ำหรืออะไรต่างๆช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น
อื ม
ส่วนที่คุณอ้อมบอกว่ากลิ่นหอมหอมสดชื่นเนี่ยก็คือลาเวนเดอร์
หอมมากเลย อ๋อ
ลาเวนเดอร์มีฤทธิ์ช่วยให้เกิดอาการผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
เมื่อคุณผ่อนคลายเนี่ยอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเส้นเอ็น คุณจะไม่ไปจับจ้องแล้วมันจะค่อยๆคลายลง
อ๋อ
นะครับ ส่วนที่คุณอ้อมบอกเอ้ยทำไมมันเย็นจัง
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะว่าเราสกัดเย็นแบบเข้มข้น
อ๋อ
สมุนไพรในที่นี้ในทุกตัวที่อยู่ในนี้ที่มากกว่าจะมากกว่าสี่ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ล้วนแต่เป็นฤทธิ์เย็นทั้งนั้น
อื
นะครับ
มทำให้โอ้โฮคุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่า คือมันรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยแล้วก็
ครับ
มันรู้สึก ผ่อนคลาย
ครับ
นี่ถ้าฉีดก่อนนอนเนี่ยอ้อมเชื่อว่าอาจจะทำให้เรา นอนหลับสบาย
หลับสบาย
อย่างงี้คนที่มีผลแบบคนที่แบบนอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายหรืออะไรเงี้ยอ้อมว่าฉีดพวกนี้มันจะช่วยได้ไหมคะ
ให้ฉีดพ่นเลยได้เลยครับผม
อ๋อก็จะเป็น
จะช่วยให้หลับ หลับลึกขึ้น
เยี่ยมจริงๆเลยนะคะคุณต้นค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้คุณต้นฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจหรืออยากสอบถามนะครับให้โทรมาหมายเลข call center นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม เก้า แปด สี่ แปด สี่
ค่ะในเรื่องของการทำบุญด้วยค่ะ
ครับในเรื่องของการทำบุญรายได้ทุกขวดนะครับที่เกิดจากการจำหน่ายสปาสเปรย์นี้เราได้นำเข้ามูลนิธิพายุไรไภสัชคุรุสงเคราะห์ณวัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะครับสัมภาษณ์นะ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะความสุขของการให้นะคะยิ่งให้ยิ่งได้รับและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในช่วงสุขแกะกล่องวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะแขกรับเชิญของเราค่ะคุณคมพนมเจริญแพ่งจินดาผู้จัดการทั่วไปบริษัทสยามเฮิร์บขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ช่วง Happy Reward สุข Reward
สนับสนุนการดูแลผู้สูงอายุโดย ด็อกเตอร์เฮลท์ ไทยแลนด์
ค่ะจากวัฒนธรรมของไทยตั้งแต่เดิมนะคะ มองว่าลูกหลานจะต้องเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่ในปัจจุบันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น เนื่องจากว่าลูกหลานจะต้องมีภาระในการทำหน้าที่ทั้งในด้านของการดูแลครอบครัวตัวเอง การดูแลในเรื่องของอาชีพ จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะมาดูแลผู้สูงวัยแบบองค์รวม ที่สามารถที่จะเติมเต็มให้กับ พ่อแม่บุพการีให้ได้รับการดูแลเสมือนกับได้รับการดูแลจากลูกหลาน
จากการที่เหมือนคุณพ่อเราเนี่ยล้มแล้วก็ คนที่อยู่บ้านก็จะคือคุณแม่ซึ่งก็สูงวัยพอๆกันนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเกิดล้มหรืออะไรก็จะโทรหาเราเราก็เราก็รู้สึกไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็เลยพยายามที่อยากอยากที่จะหาคนที่เหมือนกับว่าไว้ใจได้เนี่ยสามารถที่จะมาดูแลถ้าหากว่าคุณพ่อเราเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือต่างๆในขณะที่ตัวเราไม่อยู่บ้านนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกที่เราบอกว่าเราจะเอาคุณพ่อมาอยู่ที่ศูนย์ทุกคนก็จะมองเราในสายตาที่เฮ้ยทำไมคุณไม่สามารถที่จะดูแลคุณพ่อแต่บางทีคิดว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีเหตุผลแตกต่างกันไปแต่ เราก็ศึกษาดูแล้วแล้วเราก็คิดว่าการที่ถ้าหากว่าเราให้คุณพ่ออยู่บ้านเนี่ย เราอาจจะหนึ่งไม่มีเวลาเพียงพอหรือความสามารถในการดูแลของเราเนี่ย จะน้อยกว่าที่เราส่งมายังสถานที่ที่เขามีความพร้อมในทุกๆด้านเขาก็จะมีคนดูแลตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ที่ Happy Senior ของเราที่นี่นะคะเราก็ให้ความสำคัญทั้งในด้านของร่างกายนะคะโดยมีสถานที่ดูแลนะคะเป็นสถานที่พักอาศัยนะคะประกอบไปด้วยผู้ดูแลอย่างมืออาชีพนะคะและมีในเรื่องของอาหารซึ่งเราจะเน้นในเรื่องของอาหารสุขภาพมีการออกกำลังกายนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการออกกำลังกายนี้นะคะเราจะให้ความสำคัญอย่างมากเนื่องจากการดูแลด้านร่างกายถ้าเกิดว่าเราดูแลได้อย่างดีเรามีโอกาสที่จะป้องกันหรือช่วยให้ท่านมีโอกาสที่จะแข็งแรงได้ระยะยาวนานและมีโอกาสที่จะป้องกันไม่ให้ท่านมีอาการหกล้มหรือเกิดอุบัติเหตุซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการที่จะทำให้ผู้สูงอายุ มีการเสียชีวิตในเวลาต่อมา
การที่เราจะฝากคนที่เรารักเนี่ยไว้กับสถานที่ใดก็ตามเราก็ต้องหาข้อมูลก่อนก็มาหาแล้วก็มาเจอกับคุณปุ้ยนะคะแล้วก็ได้คุยกับคุณปิ๊กด้วยอะค่ะก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับว่ามีเจ้าหน้าที่ผู้ได้รับการฝึกทางด้านดูแลผู้สูงวัยแล้วก็มีการดูแลเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เกิดความรู้สึกที่มีความ เรียกว่าอะไรคะเหมือนกับว่ามั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่จะส่งให้คุณพ่อเนี่ยมามาอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็มาอยู่ที่นี่มันก็สะดวกดีนะ ที่ได้รับความ สุขสบาย จากผู้ที่เข้ามาดูแลผม ก็อยู่มาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ก็สามเดือนเข้าไปแล้วตามความรู้สึกว่าผมว่าเป็นสถานที่ สบายดีเหมือนกัน เขาก็จะปฏิบัติต่อผมนะ สม่ำเสมอก็ บางทีไปโรงพยาบาลก็ ไปด้วย ไปช่วยเข็นรถเข็นนะครับ ก็ดูแลจนกระทั่งเรียกว่าเสร็จธุรกิจที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับ
จริงๆแล้วเนี่ยพอพอเราพาคุณพ่อมาอยู่เราจะรู้สึกถึงความรู้สึกของลูกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะย้อนกลับไปเอ้ยอีกหน่อยถ้าเราแก่ลูกเราก็ ความรู้สึกหรือว่าภาระหน้าที่เขาก็คงจะคล้ายๆกับเราเพราะฉะนั้นเราก็ คิดว่าเราก็ยินดีนะถ้าเกิดลูกเราพามาที่นี่เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีคนดูแล ทุกทุกทุกด้าน
สวัสดีครับมิสเตอร์โดนัทเดย์ในปีนี้จัดเป็นปีที่เจ็ดนะครับ กิจกรรมแรกที่เราทำเนี่ยในวันที่สามนี้มิถุนายนนี้นะฮะเรามีการแจกโดนัท ทุกสาขาในทั้งหมดสามร้อยสิบเก้าสาขานะครับแล้วก็มีโดนัท ในการที่ขาย donate ออกไปเนี่ยชิ้นละห้าบาทให้กับเหล่าทหารกล้าด้วยนะครับกิจกรรมที่สองในส่วนของ ซี อาร์ เราจะมีการทำกิจกรรมมอบโดนัทให้กับเหล่าทหารกล้านะครับแล้วก็กิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรมออนไลน์เรามี ไลน์ แอดสำหรับแฟนคลับ ไลน์ แอดของเรานะครับแล้วก็ในส่วนของที่ให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยได้ร่วมอวยพรให้กับเหล่าทหารกล้าสุดท้ายนี้ฝากกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมของมิสเตอร์โดนัทของเรานะฮะที่ปรากฏอยู่ในช่องทางด้านล่างนี้สวัสดีครับ
หลังจากเปิดตัวมิสแกรนด์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เข้าร่วมชิงมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบหก เวทีแห่งความภาคภูมิใจลิขสิทธิ์ของคนไทย สร้างปรากฏการณ์นางงามเมืองล้อมป่า ภายใต้คอนเซปต์นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์ ให้คนไทยมีส่วนร่วมกับการประกวดในปีนี้ โดยคุณวัฒน์อิสระไกรศีลผู้อำนวยการกองประกวด พาสาวงามบินลัดฟ้าไปเก็บตัว และทำกิจกรรมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวพร้อมถ่าย วี ที อาร์ ที่จังหวัดอุดรธานี เรียนรู้วิถีชุมชน และตามรอยตำนานพญานาค ความศักดิ์สิทธิ์ป่าคำชะโนด อำเภอบ้านดุง ชมการสาธิตวิธีการทำนาเกลือภาคอีสาน และสปาเกลือบ้านดุง เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทูล วัดป่าบ้านค้อ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท และประกวดขวัญใจจังหวัดอุดรธานี ร่วมส่งกำลังใจค้นหาสาวไทยเพื่อไปประกวดเวทีโลกรอบตัดสิน ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ที่กรุงเทพมหานคร
โอ้คุณผู้ชมคะต้องจากกันไปแล้วล่ะค่ะแต่ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะอ้อมต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆในวันนี้ค่ะกับโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูนแวะมาใช้บริการกันได้นะคะต้องลาไปจริงๆแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอ้อมจะไปสรรหาความสุขมาฝากคุณผู้ชมในวันอังคารหน้าห้ามพลาดนะคะวันอังคารบ่ายโมงครึ่งช่องห้าในรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขวันนี้อ้อมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
걸까? Oh my.